ร้องได้ให้ล้าน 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 ร้องได้ให้ล้าน
สู้ๆ
มีพลังมีพลัง มีพลังเหลือเกินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้า น เป็นรายการเกมโชว์ที่เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจคนไทยทั้งประเทศไปแล้วตอนนี้
ครับ นอกจากจะสนุกสนานกันในนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านใครมี My ไทยรัฐแอปพลิเคชันอยู่นะครับก็ร่วมสนุกกับเราได้นะครับเพียงแต่คุณผู้ชมฟังเพลงที่เราเปิดนะครับแล้วทายว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคุณก็มีสิทธิ์นะครับได้รับแต้มสะสมไว้รับของรางวัลกันได้เลย
ยังไม่จบค่ะเพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แค่นี้ก็สามารถสะสมคะแนนไปลุ้นรับรางวัลกับ My ไทยรัฐแอปพลิเคชันได้อีกด้วยค่ะ
อะไร อะไร
อย่ามาจับสิคะอันนี้เรดาร์หาหนูค่ะ
นึกว่าที่
วันนี้แต่งตัวสไตล์นี่น่ารักแบ๊วๆแนวมิกกี้เมาส์
สไตล์ไหนครับ มิกกี้เมาส์ เมื่อวานอะไรเซรามูน
เซเลอร์มูน
ญี่ปุ่นวันนี้มิกกี้เมาส์
ค่ะ มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์เป็นผู้ชายแต่วันนี้แต่งเป็นผู้หญิงคือมินนี่เมาส์
มินนี่เมาส์
มินนี่เมาส์น่ารัก
เป็นหนูจุด เรามาทักทายกันก่อนดีกว่านะครับ
ทักทายเลยค่ะ
สวัสดีทั้ง6ท่านเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพรคุณหนูนาคุณปัญญาคุณพลอยคุณสมศรีและคุณสรพงษ์ หนุ่มสวนยางค่ะที่มีใจรักในเสียงเพลงนะคะแล้วก็ยังมีใจรักใน
ครับ
Elvis Presley นะคะไม่รู้ Elvis สำเนียงเป็นภาษาอังกฤษ
เอเวสเอ็นเวส
Elvis Presley นะคะตอนนี้เขามายืนรอข้างเวทีแล้วมีการเปลี่ยนชุดนะคะหลังจากไป 1 วัน
ครับ โอ้โหเขาบอกว่าวันนี้ผมขอเป็นชุดเก่งของผมเขาบอกว่าชุดนี้สีเนี่ยเป็นสีเก่งของเขาเขาจะแมนมาก
ค่ะ เขาถือเลิกถือชัยนะคะเปลี่ยนทั้งชุดเลยทีเดียวจะหล่อแล้วเอาการแค่ไหนพบกันเลยค่ะ
ฮะ
Elvis Presley นะคะคุณ
คุณแผนครับคุณ
ร้องได้
แผน
แผน
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
นี
สวัสดีค่รับคุณแผน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
วันนี้นะครับเป็นวันดีของคุณขุนแผนนะครับว่าเริ่มต้นนะครับก็ด้วยเพลงที่หนึ่งเลยนะครับคุณขุนแผนก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับเป็นหนุ่มนิรนามมาจากเมืองตราดนะครับเป็นหนุ่มที่มีอาชีพกรีดยาง
ค่ะ กรีดยาง
นะครับเข้ามารายการของเราเป้าหมายของเขาตอนแรก บอกว่าอยากได้ไปเลี้ยงต้นไม้เอาไปซื้อปุ๋ย
ซื้อปุ๋ย
ใส่ยางเอาไปซื้อสังกะสีเพราะหลังคาบ้านรั่ว
เปล่าไปทำสังกะสีทำรั่วคือสังกะสีรั้วไม่ใช่สังกะสีรั่วคนละอัน สำเนียงเป็นทางตราดสังกะสีทำรั่วก็เลยสังกะสีรั่วและสังกะสีรั้ว
อ๋อไม่ใช่รั้ว
ไม่ใช่
อะ
หลังคาบ้านเลยนั่นแหละ
นั่นแหละ
อ๋อ อ้าวอุ้ยนี่แล้วดูดิมีเพชร
เป็นอะไรครับเนี่ย
ทิมตา
ทีมงานก็แต่งว่าให้เหมือนมดแดงเดี๋ยวจะลองแปลงร่างดูนะ
ค่ะ
มดแดงนี่
ให้เหมือนมดแดงลองแปลงร่าง
เซมาดู
นาคี
ชกกา
ได้ดา
ขอให้มีแสงสว่างแปลงร่างเป็นไอ้มดแดง
เดี๋ยวนะ แปลงร่างช็อกเกอร์หีไดดาเมื่อกี้โชว์ทำไมหลานที่บ้านก็ทำได้
อ๋อเหรอ
เรามาร้องเพลงกันดีกว่าคุณขุนแผนตอนนี้เนี่ยเวทีแห่งนี้เป็นของคุณขุนแผนแล้วนะครับมีสิทธิ์หยิบเงิน1 ล้านบาทอันนี้ไม่ใช่ว่ามาพูดเล่นพูดตลกอะไรกันคุณขุนแผนต้องคิดว่าตอนนี้เราจะคว้าเงิน1 ล้านบาท
ค่ะอยากให้ตั้งใจค่ะนะคะ
ใช่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เพลงที่หนึ่งนี่มูลค่า 3,000 บาทมาฟัง intro กันก่อนนะครับ intro เพลงที่หนึ่ง เพลงมาเลยครับ เป็นไงครับ
ตกอยู่ในความเงียบ
ตกอยู่ในความเงียบงัน
โดยมากอะไอ้เพลงผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบร้องหรอกแต่น้องชายผมร้องบ่อยผมก็ร้องตามน้องชายไปงั้นแหละแต่โดย
ครับ
ค่ะ
มากอะผมจะเพลงสนุกสนาน
ค่ะ
ไม่ใช่แนวของเรา
ไม่ใช่แนวผมครับ
เราแนวของคุณขุนแผนคือเพลงสนุกสนาน
ครับ
คืนเครง
คืนเครงเมื่อกี้นี่ออกมันออกเศร้าๆ
ครับ
อ้าวคุณขุนแผนนะครับเพลงที่หนึ่ง จะเล่นหรือจะหยุดครับ ฮะ หยุดเลยเหรอ
ใครบอกหยุด เล่นสิเล่นเล่น
ตกลงว่า
เล่นครับมา
เล่นครับเล่นครับ
เล่นสิ
ตัวช่วยจาก Isuzu D-Max นะครับ1 2 3 4 5 6จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
มั่นใจใช้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ด้วย
หวั่นใจเหลือเกิน
หวั่นใจเหลือเอ่ย
คือผมทำใจแล้ว
คะ
แต่ผมจินตนาการว่าเป็นหนูนานี่แหละคนที่เราปิ้งอะไรเงี้ย
ลักษณะพูดแบบนี้คือไม่ได้หวังทางเพลงและหวังน้องเขาแล้วล่ะ คือยังไง
เอากำลังใจในด้านเพลงเฉยๆนะคะเพื่อให้มีจินตนาการ
เพื่อตกรอบน้องเขาอาจจะเห็นใจ
เอาตัวเข้าแลกขนาดนี้เลยเหรอครับแม่สุดยอด
สำหรับใครที่มี My Thai Rat Application ค่ะตอนนี้นะคะคุณขุนแผนมืดมนเหลือเกินท่านที่อยู่ทางบ้านล่ะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะใครที่ไม่มืดมนตอบได้เลยค่ะ
ครับผมมาดูกันนะครับสำหรับเพลงที่1มูลค่า 3,000 บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน เพลงที่หนึ่ง เพลง มาครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
ได้มาพบเธอจึงรู้ว่าเจอคำตอบเปิดใจได้เลยว่าชอบตั้งแต่วันแรกพบกัน เคยอยู่คน เดียวขับเคี่ยวชีวิตสู้งานคำถามทำเพื่อใครกันวันนี้สวรรค์ให้เธอเฉลยดังคนคุ้นเคยใช่เลยที่ใจเฝ้าคอยเธอเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อย มาส่องใจที่เฉยเมย ให้มองเห็นทางเดินหาความเหงาคุ้นเคยทางใจที่ใครผ่านเลยจะลงเอ่ยถ้าเธอมาเริ่ม
เดี๋ยวขอท่าที่ถอยหลังไปตึ๊ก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 อีกทีนะ
โอ้โห
มีเนื้อเพลงมีท่อนไหนอะไรไหมฮะที่ได้แรงบันดาลใจจากทางคุณหนูนามีไหม
คือตอนเขาขึ้นมาใหม่ๆก็โอ้ใช่เลย
นี่
ใช่
เจอเขาปุ๊บก็ใช่เลย
ผมเหน็ดเหนื่อยมาเพื่ออะไรเนี่ยเพราะทุกวันนี้เป็นโสดเพราะไม่เคยเจอคนที่ใช่เลยไง หนูนาเป็นแรงบันดาลใจ
แล้วอย่างเจอหนูนานี่ใช่เลยไหม
ใช่เลย
แล้วถามเขาหรือยังว่าเราใช่ไหม
เพลงที่หนึ่งของเขานะครับมูลค่า 3,000 บาทเป็นเพลงแรกของเขาในวันนี้นะครับคุณขุนแผน ร้องได้หรือร้องผิดครับ เพลงแรก เขาจะร้องได้หรือร้องผิด ถ้าร้องผิด
โอ้ย จะเศร้าไปนะ
เพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่า 3,000 บาท คุณขุนแผน ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน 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 ร้องได้ให้ล้าน
คุณคะ ไม่ได้เรียกเขาขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจคุณขุนแผนเหรอคะ
ไอ้ผมกะดีใจเต็มที่กะว่าเขาจะมาไม่ถึงผมจะรีบกระโดดกอดเลยไปนู่นหาย
แต่ว่ากำลังใจก็ไม่ได้หมดไปจากเวที
นี่ครับคนนี้สิครับ
โอ้โห
ระวังนะครับก่อนและช่วงหลังๆนี่แกมีล้วงกระเป๋าด้วย
เลิกแล้วอาชีพนั้น
ผมชอบมากเลยที่ร้องเพลงแจ็คธนพลนี่ถูกเป๊ะเป๊ะเป๊ะผมขับรถให้เขา
อันนี้จริงๆอันนี้พูดจริง
ๆครับขับรถให้แจ็คธนพล
คนชอบเต้นนี่นะแจ็คธนพล
ที่ว่ารถความล่าสุดนี่ก็ฝีมือคุณสรพงษ์
ฝีมือผม
แฟนคุณเรียกนู่น
ขึ้นไปทำไมลงมา
เพลงชื่อคนที่รอคอยนะครับก็เป็นเพลงดังสร้างชื่อเสียงให้กับคุณแจ็คนะครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่ร่วมงานกับแกรมมี่โกลด์เป็นชุดแรกนะฮะก็แต่งโดยครูสลาคุณวุฒิ
และตอนนี้ค่ะคุณขุนแผนร้องได้ไปแล้วนะคะเพลงแรกค่ะรับทันทีค่ะ 3,000 บาท มีการย่ำเท้ากันเกิดขึ้น
จังหวะลุมบ้า
เพลงนี้ถือว่าคุณเป็นเซียนไหม
ก็คือมันร้องประจำเลยอ่ะ
ซ้อมก่อนแทนที่จะซ้อมร้องเพราะเอ้ยซ้อมเต้น <laughs> จับ พอ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง